ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง oattoboshi เราอยู่กันในเกม The Sims 4 วันนี้นะครับโอ๊ตก็จะมาเริ่มเล่น challenge ใหม่กันนะครับทุกคน ซึ่ง challenge นี้นะครับก็มีชื่อว่า Rags to Riches Horse Ranch เริ่มต้นด้วยเงิน0บาทในเมืองคาวบอย ซึ่ง challenge เริ่มต้นด้วยเงิน0บาทเนี่ยโอ๊ตเคยเล่นมาแล้วนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์แรกของช่องโอ๊ตเลยถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะขึ้นลิงก์ไว้ให้บนสักที่บนหน้าจอนี้แหละโอเคถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูกันด้วยนะครับ และก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่น challenge กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกฎกติกาของ challenge นี้กันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้าง กติกาข้อแรกนะครับเราจะต้องหาเงินให้ได้1ล้านบาทเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเลยนะครับ กติกาข้อต่อไปนะครับอันนี้โอ๊ตเพิ่มมาเพื่อให้เข้ากับลูกเล่นของภาคเสริม Horse Ranch นะครับก็คือเราจะบรรลุปณิธานที่มากับภาคเสริมภาค Horse Ranch ให้ครบทุกอันรู้สึกว่าจะมี2ปณิธานนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตอนแนะนำตัวละครอีกทีนึงนะ ส่วนกติกาข้อสุดท้ายนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับเราจะไม่ใช้สูตรโกง สูตรโกงในที่นี้ก็คือหมายถึงการขายเสื้อผ้ามือสองด้วยนะครับเพราะว่าขายง่ายมากหาเงินง่ายเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะรวยเร็วเดี๋ยว challenge นี้จะจบใน EP นี้เลยนะครับถ้าเราขายเสื้อมือสอง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ฟังกติกากันแล้วเริ่มน่าสนุกแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเล่น challenge กันเนี่ยเดี๋ยวโอ๊ตขอพาไปแนะนำตัวละครกันก่อนไปเราวาร์ปเข้าไปในโหมดสร้างซิมกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาในโหมดสร้างซิมเรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครหลักที่เราจะใช้ใน challenge นี้นะครับมีชื่อว่าน้องน้ำขิงนี่ น่ารักไหม น้องน้ำขิงเนี่ยเขาก็จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองเชสนัทริชหรือว่าเมืองคาวบอยนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ที่มาที่ไปของน้องน้ำขิงก็ไปดู EP 0 ได้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้สักที่บนหน้าจออีกแล้ว <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอุปนิสัยของน้องน้ำขิงกันเลยดีกว่าน้องน้ำขิงนะครับก็จะมีอุปนิสัยวัตถุนิยมก็คือมีความบ้าวัตถุนิดนึงนะครับต่อไปนะครับน้องก็มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยด้วย ส่วนต่อไปนะครับน้องน้ำขิงก็เป็นคนรักม้านะครับเห็นน้องม้าเป็นไม่ได้เลยต้องเข้าไปเล่น สำหรับปณิธานนะครับในภาคนี้จะมีปณิธานใหม่มา2ปณิธานนั่นก็คือปณิธานอันนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญการทำไวน์ส่วนปณิธานอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการขี่ม้านี่นักขี่ม้ากวาดรางวัลนะครับแต่ว่าดูจากสภาพน้องน้ำขิงน่าจะยังไม่มีตังค์ซื้อม้าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเล่นจากปณิธานทำไวน์ก่อน ปณิธานของน้องน้ำขิงก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชุดที่น้องน้ำขิงใส่กันเลยดีกว่าชุดที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นชุดลำลอง เป็น cowgirl สาวสุดสวย ส่วนชุดนี้นะครับก็เป็นชุดออกงาน ส่วนชุดนี้เป็นชุดออกกำลังกายนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดนอนนะครับโอดชอบที่คาดผมมากๆเลย ชุดนี้เป็นชุดไปงานปาร์ตี้ ชุดนี้เป็นชุดว่ายน้ำน่ารักมากๆเลย ชุดนี้เป็นชุดหน้าร้อนนะครับ และชุดสุดท้ายนะครับชุดหน้าหนาว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนน้องน้ำขิงน่ารักไหมเอ่ยตอนนี้ได้เวลาแล้วแหละที่เราจะไปลุย challenge กันโอ๊ตตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยอยากเล่นมากๆเลยไปเราไปกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มเล่น challenge แล้วเข้ามาถึงก็เจอน้องน้ำขิงกำลังโพสท่าอยู่เลยนะครับ challenge ในครั้งนี้นะครับโอ๊ตจะเล่นผ่านโหมด scenario หรือว่าโหมดแผนการเล่นนะครับชื่อ challenge ว่าหาเงินหาทอง สำหรับการกดเข้าไปเล่น challenge ในโหมด scenario หรือว่าแผนการเล่นเนี่ยโอ๊ตคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้วิธีการเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนหรือว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโอ๊ตจะสอนวิธีการเข้าเล่น challenge ไว้ในท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ไปตอนนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า พอพอพอน้ำขิงเธอหยุดโพสท่าได้แล้วเธอกำลังช็อกอยู่ไม่ใช่เหรอที่มาเห็นที่ดินเปล่าของคุณย่าแบบนี้เนี่ยพอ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  กะว่าจะมาพักผ่อนสบายๆที่ไหนได้ ไม่มีอะไรเลยที่ดินเปล่าๆเนี่ยแล้วฉันจะทำยังไงเงินฉันก็เหลือ0 บาทเลยเนี่ยไม่มีสักบาทนึง น้ำขิงตอนนี้น้ำขิงต้องตั้งสติให้ดีนะสิ่งแรกที่น้ำขิงควรทำน้ำขิงต้องหาเงินก่อน มา เรามาหาวิธีที่จะทำให้น้ำขิงมีเงินก้อนแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ในที่ดินของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน คือที่ดินของเราเนี่ยมีแต่ต้นไม้แบบต้นไม้ที่ไม่มีประโยชน์อะไรอะน้ำขิงทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือโอ๊ตก็ลองสำรวจมาแล้วนิดหน่อยนะครับโอ๊ตก็มาสะดุดตากับอันนี้ อันนี้คือจะเป็นหญ้าที่มากับภาคนี้นะครับเขาเรียกว่าหญ้าแพรรี่หญ้าแพรรี่เนี่ยถางได้ด้วยทุกคนมาเรามาเก็บดีกว่า อุ๊ยที่ดินของเราอย่างน้อยก็มีต้นหญ้าให้เก็บนะต้นหญ้าอาจจะขายได้ก็ได้ใครจะไปรู้นั่นสิน้ำขิงมา
มา
คือต้นหญ้าแพรรี่เนี่ยมันเป็นอาหารม้าด้วยนะครับ คือถ้าเราเลี้ยงม้าเนี่ยเราสามารถปลูกต้นเนี้ยไว้ได้ โอ้ย สับโดนมือ น้ำขิงโดนเคียวเกี่ยวหญ้าบาดมือ เขาเรียกเคียวเกี่ยวหญ้าใช่ไหม <laughs> คือลักษณะมันเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวไงทุกคน โอ้ยซวยจังเลย แต่ว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินการต่อไป ถ้ามันโตเต็มที่มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับทุกคนก็คือมีดอกด้วย โอ้ยน้ำขิงสู้ๆนะ
A few moments later.
โอ้ยเหนื่อยจังเลย ตอนนี้ขิงเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ น้ำขิงจะกินอะไรดีละเนี่ย โอ้ยเหนื่อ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 ยมากๆเลย อย่าเพิ่งบ่นน้ำขิง ชีวิตเราต้อง move on ต้องดำเนินต่อไป มาเรามาดูกันดีกว่าว่าหญ้าจะขายได้เท่าไหร่ นี่เราได้หญ้าแพรรี่มาตั้ง10อันเลย ดูสิว่าขายได้เท่าไหร่ เราลากขายทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ มา ทุกคนหญ้าขายได้ถูกมากเลยอะคือมี10อันขายได้แค่40บาทเอง แต่ก็ไม่เป็นไรเนอะน้ำขิงมันเป็นเงินก้อนแรก โอ้ยทุกคนทำไมชีวิตมันลำบากอย่างนี้อะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย elderberry มีพิษ คือถ้ากินเข้าไปจะตุยไหมอะ อย่ากินเลยดีกว่าเนอะเราขายดีกว่า คือมันขายได้แค่2บาทเองอะ แต่ว่าถ้าน้ำขิงกินเข้าไปน้ำขิงอาจจะตุยเย่ได้นะใน EP แรกเลย ไม่เอานะครับไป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  ตอนนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจละแวกบ้านกันดีกว่า คือเราจะต้องแบบหาเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ คือเมืองเนี้ยโอ๊ตแอบแบบสำรวจมานิดนึงแล้ว มันเป็นเมืองที่แห้งแล้งไม่มีทรัพยากรอะไรเลยอะ คือมันจะไม่เหมือนวิลโลคลีกในครั้งที่เราเล่นคาราเมลนะครับ อันนั้นคือแบบอุดมสมบูรณ์มาก คือมีทั้งแบบหิน มีทั้งต้นไม้อะไรให้เก็บนะครับ นี่โอเจอหินแล้ว ก็คือมีหินอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าในเมืองเนี้ยคือแห้งแล้งมากๆเลยอะ แปะน้ำขิงวิ่งไป คือเมืองเนี้ยคนเขาเน้นแบบปลูกองุ่นแล้วก็เลี้ยงสัตว์กันนะครับ ทรัพยากรในเมืองที่ให้เก็บคือมันไม่มีเลยอะมันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นน้ำขิงสู้ๆนะ challenge นี้คือหินเหมือนกันนะเนี่ย ทีแรกแบบจะมาเล่นแบบ joy ๆ joy ไม่ได้แล้วจ้า ไปไปไปวิ่ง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  ตอนนี้น้ำขิงก็มากระเทาะหินนะครับเผื่อเราจะได้อัญมณีหรือว่าฟอสซิลหายากอะไรอย่างนี้นะครับ มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ฟอสซิลอะไร มาเร็วมาเร็วกระเทาะฟอสซิล อุ๊ยน้ำขิงได้นกยุคก่อนประวัติศาสตร์ไม่ต้องยุคก่อนประวัติศาสตร์หรอกยุคปัจจุบันน้ำขิงก็นกนะครับ <laughs> อุ้ยขายได้75 บาทเลย ตอนนี้น้ำขิงมีเงิน117 บาทแล้วทุกคน แต่ว่า117 บาทก็ไม่พอยาไส้อยู่ดีนะครับน้ำขิงสู้ต่อไปมาเราจะมาหาอะไรต่อดี คือโอ๊ตเลื่อนไปเลื่อนมานะครับโอ๊ตก็เจอท่าตกปลาแต่ว่าใกล้ๆท่าตกปลานะครับมีอันนี้ด้วยทุกคนอันนี้คือจะมีกบอาศัยอยู่นะครับมาส่องหากบดีกว่า ไป อุ๊ยหรือว่าอาหารเย็นวันนี้จะเป็นหมกกบ <laughs> กบมันลองอบอบเคยฟังว่าทุกคนหมกกบ <laughs> ของ BNK48 หมกกบมันแซบแกมกระพักอีตู <laughs> มาเร็วมาเร็วล้วงล้วงล้วง อุ้ยน้ำขิงไม่อยากล้วงเลยอุ้ยมันน่ากลัวค่ะน้ำขิงกลัวกบ มาเรามาดูกันดีกว่า หุยกบอะไรอ่ะ กบสีม่วงลายไม้ม้วนขายได้ตั้ง100 บาทเลยทุกคนอุ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ ตอนนี้น้ำขิงมีเงิน217 บาทแล้ว สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรเหรอคะ อ๋อฉันชื่อเมเลนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะฉันไม่ได้อยู่เมืองนี้หรอก อ๋อเหรอคะฉันเองก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่เมืองนี้เหมือนกันค่ะฉันก็นึกว่าคุณเป็นคนท้องที่ซะอีก คือช่วงนี้ฝนตกบ้างไหมคะฉันไม่มีบ้านอยู่ค่ะฉันกลัว ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเธอไปถามคนท้องที่เถอะอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกคนตอนนี้น้ำขิงหนาวเย็นนะครับปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวน้ำขิงจะตุยนะครับทุกคนมา น้ำขิงเปลี่ยนเป็นชุดหน้าหนาวก่อน เปลี่ยนชุดนะครับ มาเร็วมาเร็วชุดกันหนาว อย่าพึ่งไปคุยกับเจมาลา โอเคน้ำขิงเปลี่ยนชุดแล้วนะครับแต่ว่าเจมาลาคือหนาวแทนอ๋อไม่ใช่มาลาเมเล <laughs> โอ้ยหนาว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 ไม่คิดว่าเมืองทะเลทรายจะหนาวขนาดนี้เลย เอาหน่าน้ำขิงทนทนไปก่อนมาตกปลา ตอนนี้ก็คือน้ำขิงจะต้องฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยน้ำขิงจะต้องมีที่นอนนะทุกคน มาตกปลาตกปลา ขอให้โชคดีได้ปลาฉลามจะได้ขายได้แพงๆ น้ำขิงที่นี่มันจะมีเหรอปลาฉลามน่ะเธอนี่เริ่มฟุ้งซ่านแล้วนะมาตกต่อไป คือน้ำขิงไม่ชอบการตกปลานะครับไม่เราไม่อนุญาตเธอต้องชอบการตกปลาโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วฉันปวดฉี่หนักมากเลยหิวข้าวด้วยง่วงนอนด้วยทุกอย่างมันมาพร้อมกันโอ๊ยฉันเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ สู้ๆนะน้ำขิงไป เรากินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่กินข้าวเนี่ยน้ำขิงจะสามารถตุยได้นะครับมาเรามากินข้าวก่อนอุ๊ย อุ๊ยช่างโชคดีอะไรอย่างนี้นะมีใครทำอาหารทิ้งไว้ด้วยอุ๊ยลาบปากลาบปาก มาเร็วมาเร็วน้ำขิง กินเลย โอ๊ยดีใจจังเลยอะ หรือว่าจะมีใครแอบทำอาหารมาให้น้ำขิงกินนะอุ๊ยชาวเมืองที่นี่นี่ช่างมีน้ำใจจังเลย อุ๊ยกำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลยโชคดีจังอาหารของใครก็ไม่รู้งำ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 อุ๊ยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ก็พอกินได้ น้ำขิงก็คือตอนนี้มีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเราไม่มีที่อาบน้ำทุกคนโอ้ยน้ำขิงก็คือตอนนี้ส่งกลิ่นเหม็นแล้วดูสิควันสีเขียวลอยเต็มไปหมดเลยทำยังไงดีทำยังไงดี แต่ว่าก่อนที่เราจะพาน้ำขิงไปหาที่อาบน้ำนะครับเดี๋ยวโอ๊ตขอหาอะไรแถวๆนี้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ใช้หาเงินได้บ้าง ไหนดูซิ มีอะไรหาเงินได้บ้างอ่ะคือเมืองนี้ทรัพยากรแห้งแล้งแบบขั้นสุดเลยอ่ะ อุ๊ยโอ๊ตเจอหินโอเค มากระเทาะหินหน่อยเร็วอุ๊ยหินอันนี้ดูแบบมีทองทองด้วยอ่ะอาจจะได้ทองก็ได้นะ <laughs> เรามโนนะครับ ไหนดูซิว่าอันนี้จะเป็นอัญมณีหรือเปล่า ไหนไหนไหนขอดูหน่อยอุ๊ยมันคืออะไรอะกล่องปริศนาเหรอเราเปิดเลย ข้างในกล่องเป็นตุ๊กตา figure นะครับคือขายได้แค่25 บาทเอง โอ้ยชีวิตลำบากลำบากมากๆมาตอนนี้เราหาอะไรให้น้ำขิงกินก่อนดีกว่านะครับมื้อนี้แหละจะเป็นมื้อแรกที่น้ำขิงจะต้องจ่ายเงินค่าอาหาร แถวนี้มีเตาบาร์บีคิวหรือเปล่าเนี่ย มามามาอาหารที่ถูกที่สุดคืออะไรอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นฮอทดอกนะครับนี่ฮอทดอก ตอนนี้น้ำขิงของเราก็กำลังย่างฮอทดอกกินนะครับ โอ้ยสภาพน้ำขิงคือดูไม่ได้เลยอะคือตัวเหม็นมากๆขนาดน้ำขิงยังเหม็นตัวเองเลยค่ะโอ้ยน้ำขิงจะทำยังไงดีแล้วคือเมืองเนี้ยไม่มีโรงยิมด้วยนะทุกคนน้ำขิงจะไปอาบน้ำที่ไหนดีล่ะเนี่ย สงสัยจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน แต่ว่าตอนนี้ให้น้ำขิงกินข้าวก่อนนะครับหิวมากๆเลย อีเหม็นฉันทนไม่ไหวแล้วนะโอ้ยความสนุกฉันก็ลดฉันอยากดูละครแซนดี้นะฉันอยากดูมากๆเลย โอ้ยสะดุดรักคนรักหมานะ กินข้าวก่อน ละครเดี๋ยวตอนมีทีวีค่อยดูก็ได้แต่ว่าตอนนี้เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะน้ำขิง อาหารไม่อร่อยเลยอยากกินอาหารแบบตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยทำไมฉันจะต้องมานั่งกินฮอทดอกกลางทะเลทรายด้วยเนี่ย น้ำขิงนี่ก็ขี้บ่นเหมือนกันนะ มามามากินเข้าไปกินเข้าไป ตอนนี้น้ำขิงก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับยังเหลือแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะคือเราเอากลับไปเราก็ไม่มีตู้เย็นแช่อยู่ดีนะครับตอนนี้เดี๋ยวโอจะพาน้ำขิงไปตกปลานะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มเงินกันอีกแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยไปหาที่อาบน้ำให้น้ำขิงแปเดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปที่บ้านกันเลย ตอนนี้นะครับน้ำขิงก็กำลังตกปลาอยู่แต่ว่าสภาพน้ำขิงคือดูไม่ได้เลยทุกคนตอนนี้คือตัวเน่าแบบขั้นสุดเลย โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำให้เร็วที่สุดเลยเหม็นเหม็นมากๆเลยโอ้ย น้ำขิง มีสมาธิกับการตกปลาก่อนมาเร็วมาเร็วตกปลาน้ำจะอาบเมื่อไหร่ก็ได้ 2-3 วันอาบทีก็ยังได้เลยนะน้ำขิง <laughs> จริงๆไม่ได้หรอกคือแบบตัวเหม็นนะครับ มามามาตกปลาให้มันได้สักตัวหนึ่ง โอ้ยน้ำขิงไม่ไหวแล้วค่ะน้ำขิงอยากเข้าห้องน้ำด้วย โอ้ยไม่ไหวแล้ว น้ำขิงโอเค คือเราสงสารมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านดีกว่าโอ้ยตอนนี้น้องไม่ไหวแล้วน้องเน่าแบบเน่าเลยอะ แล้วตอนนี้นะครับน้ำขิงของเราก็อยากอาบน้ำมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากเข้าห้องน้ำด้วยน้ำขิงก็เลยเลือกที่จะมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะครับไปเดี๋ยวเราไปเคาะประตูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนบ้านจะตกใจไหมเนี่ยที่เห็นสภาพน้ำขิงเน่าขนาดนี้ โอ้ยน้ำขิงไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวอยากเข้าห้องน้ำค่ะอยากเข้ามากๆเลยมามามาเคาะประตู โอ้ยมีใครอยู่ในบ้านไหมคะอยากเข้าห้องน้ำอยากอาบน้ำมากๆเลยค่ะโอ้ยบิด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 ไปหมดแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกขอเข้าไปหน่อยนะคะ เชิญเลยครับเข้ามาเลย สวัสดีค่ะฉันชื่อน้ำขิงนะคะฉันเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ได้ไม่นานแต่ว่าบ้านฉันไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีห้องน้ำไม่มีที่อาบน้ำตอนนี้ฉันอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็อยากอาบน้ำมากๆเลยค่ะคุณช่วยฉันได้ไหมคะ โอ้ยคุณไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วครับเนี่ยคุณเหม็นมากๆเลยนะครับรู้ตัวไหม ผมชื่อลาเต้นะครับยินดีที่ได้รู้จัก ผมว่าคุณไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับโอ้ยผมจะเป็นลมแล้ว อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณช่างเป็นคนดีมากๆเลย ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคุณเหม็นจริงๆคุณต้องยอมรับนะครับอุ๊ย <laughs> ถ้ามีผู้ชายมาพูดอย่างนี้นี่คืออายนะเนี่ยถ้าเป็นชีวิตจริงนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำน่ะใช้ห้องน้ำชั้นล่างนะห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำรับรองแขกส่วนอาบน้ำเดี๋ยวค่อยไปอาบอีกห้องนึง ได้เลยค่ะ ทุกคนดูส้วมสิ <laughs> โอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดฉี่ปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมห้องน้ำที่นี่มันดูโบราณจังเลยโอ้ยเป็นส้วมนั่งยองด้วย <laughs> อันนี้เป็นมอดนะครับทุกคนดูสิใครก็ช่างหาทำเนอะมอดแบบเนี้ยส้วมนั่งยองนะครับ โอ้ยเหม็นมากๆเลยฉันไม่ได้เหม็นห้องน้ำนะเหม็นตัวเองเนี่ย ไปราดน้ำให้เขาด้วย โอ้ยตอนนี้น้ำขิงคืออยากอาบน้ำมากๆเลยนะครับ บ้านนี้นี่คือห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย อ๋อห้องอาบน้ำอยู่ชั้น2ไปน้ำขิงไปอาบฝักบัว ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงนะแกพาใครมาบ้านเหรอลาเต้ เรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันตอนนี้เขาอาบน้ำอยู่น่ะ โอ้ยค่อยสบายตัวหน่อยเน่ามาตั้งหลายวันได้อาบน้ำแล้วรู้สึกดีจังเลยลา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 สบายตัวจัง ตอนนี้ในที่สุดน้ำขิงของเราก็ได้อาบน้ำแล้วนะครับโอ้ยเห็นแล้วอเนจอนาถใจเนอะต่อไปก็ค่าความสนุกนะครับเดี๋ยวเราก็เติมเต็มในบ้านหลังนี้แหละไหนๆเราก็ได้รู้จักเพื่อนบ้านใหม่แล้วนะครับเราก็ไปนั่งกินข้าวกับเขาเลยแล้วกันนี่เขาทำอาหารไว้ให้แล้ว เพื่อนบ้านที่นี่นี่ใจดีมีน้ำใจจังเลยอุ๊ยดีใจจังเลยอย่างน้อยก็มีคนดีๆไป มากินข้าวสิฉันทำอาหารไว้ให้น่ะ เธอชื่อน้ำขิงใช่ไหม มานั่ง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  อาหารนี่อร่อยจังเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เลี้ยงข้าวฉันด้วยตอนนี้ฉันลำบากมากๆเลยมาคุยกับเขาหน่อยเร็ว คุณชื่ออะไรเหรอคะ ฉันนมเย็นนะ คือไม่ต้องเรียกคุณหรอกเรียกนมเย็นเฉยๆก็ได้แล้วคนนี้ก็ลูกพี่ลูกน้องฉันชื่อลาเต้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะโอ้ยน้ำขิงปวดหัวมากๆเลยค่ะตอนนี้คือลำบากมากๆไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อย่าเพิ่งคิดมากเลยกินข้าวให้อิ่มเถอะ อุ๊ยเพื่อนบ้านที่นี่นี่เป็นคนดีจริงๆด้วย คนนี้ก็คือชื่อนมเย็นนะครับแล้วคนนี้ก็คือลาเต้ อุ๊ยท่าทางน้ำขิงกับนมเย็นเนี่ยจะเข้ากันได้ดีนะครับสงสัยอีกหน่อยสองคนนี้จะต้องเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลย นี่น้ำขิง หน้าตาเธอดูแบบแย่มากๆเลยนะเธอไปดูทีวีหน่อยไหม ไป ในบ้านนี้มีทีวีหรือเปล่า คือเราก็พากว่าจะให้ชวนไปดูทีวีนะครับแต่ว่าบ้านนี้คือรู้สึกว่าจะไม่มีทีวีนะครับไม่เป็นไรเล่นคอมก็ได้ไปน้ำขิงไปเล่นคอมไปดูละครแม่แซนดี้ในคอมก็ได้นะ และตอนนี้น้ำขิงก็กำลังเพิ่มความสนุกให้ตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็มโนนะครับว่าน้องมาดูซีรีส์ <laughs> แต่ว่าจริงๆคือดูเกมอยู่นะครับดู stream เกม ตอนนี้น้ำขิงคือมีเงินน้อยมากๆเลยอ่ะมีเงินแค่229 บาทเองอ่ะทุกคน เราจะทำยังไงดีให้น้ำขิงแบบมีเงินเพิ่มมากขึ้นน่ะ และแล้วน้ำขิงก็ผุดความคิดที่ไม่ค่อยดีขึ้นมาในหัวนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ในที่ลับตาคนใช่ไหม ถ้าเราจะหยิบของเขากลับบ้านไปสักนิดนึงก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนอะ เอาแล้วน้ำขิง อุ๊ย อุ๊ยเอาเป็นโคมไฟอันนี้แล้วกันมา พอพอพอน้ำขิงเลิกดูละครแม่แซนดี้ได้แล้วไปไปไป ตอนนี้นะครับเราก็มีแผนการอันชั่วร้ายนะครับเราจะหยิบโคมไฟของนมเย็นและลาเต้กลับบ้านโอ้ยน้ำขิง ทำดีๆนะเดี๋ยวโดนจับได้ ตอนนี้น้ำขิงก็จิกโคมไฟของบ้านนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องรออีก2ชั่วโมงนะครับเราถึงจะจิกของใหม่ได้เราจะรอดีไหมอะรอแล้วกันนะครับ บ้านนี้มีอะไรให้จิกไหมเอ่ย ไม่มีอะไรเลยอะทรัพยากรก็ไม่มีนะครับก็คือมีวิธีเดียวแหละก็คือจิกของกลับบ้าน หุยเราทำไวน์ได้ด้วยเหรอทุกคน หุยเราทำไวน์ได้ทุกคนเดี๋ยวเราให้น้ำขิงลองมาทำไวน์ดีกว่านะครับถึงเราจะไม่มีเครื่องผลิตไวน์เองเราก็มาใช้ของบ้านนมเย็นไปก่อน คือปณิธานการทำไวน์ของน้ำขิงเนี่ยคือน้ำขิงจะต้องมีทักษะการทำไวน์ถึงระดับ5แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราไม่มีเครื่องทำไวน์นะครับขอยืมหน่อยนะนมเย็นลาเต้ ซื้อส่วนผสมพื้นฐาน อุ๊ยมันก็แพงใช้ได้เลยนะ เอาเป็นมะนาวแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเราจะต้องมีมะนาวประมาณ3ลูกนะครับเราถึงจะทำไวน์ได้ มาแล้วเราก็ผลิตไวน์ อ้าวไม่ได้เหรอ ทุกคนเราอุตส่าห์ซื้อ โอ้ยเราเสียเงินฟรีเลย เราขายคืนจะได้เท่าเดิมไหมอ่ะ โอ้ยขายคืนก็ไม่ได้เท่าเดิมอ่ะทุกคนโอ้ยทำไมน้ำขิงถึงเป็นคนที่โชคร้ายขนาดนี้เนี่ย มามามาเดี๋ยวเราขอดูสูตรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็นึกว่าซื้อมาแบบ3อันแล้วก็ทำได้เลยนี่เราสามารถทำไวน์แอปเปิลไวน์องุ่น คือองุ่นค่อนข้างแพงนะครับเนี่ยแอปเปิล3ลูกองุ่น3ลูก เฮ้ยทุกคนหญ้าแพรรี่ก็ทำไวน์ได้เฮ้ยไวน์หญ้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราหาส่วนผสมเป็นแอปเปิลหรือว่าองุ่นมาก่อนดีกว่านะครับน้ำขิงเธอนี่โชคร้ายจริงๆ แอปเปิลลูกละ14บาทเองทุกคนถูกมากๆเลย มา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  แล้วเราก็ผลิตไวน์เลยไวน์แอปเปิล อุ๊ยลาเต้นมเย็นขอยืมเครื่องทำไวน์หน่อยนะอยากลองทำมานานแล้วเอาเลยน้ำขิง ตอนนี้นะครับน้ำขิงของเราก็กำลังเรียนรู้ทักษะทำไวน์ เหยียบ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 เราเคยดูมาใน YouTube ต้องทำแบบนี้แน่เลยเหยียบเข้าเหยียบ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  น้ำขิงนี่ก็คล่องเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ทักษะก็คือยังไม่ขึ้นสักระดับหนึ่งเลยนะครับไม่เป็นไรนะเราไม่รีบ EP นี้เพิ่งจะเป็น EP แรกเองสู้ๆนะน้ำขิง การเหยียบทำไวน์เนี่ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะอุ๊ยตายแล้วตายแล้วอุ๊ย หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ฉันล้ม <laughs> เห็นเต็มตาเลยแหละน้ำขิง โอเคเดี๋ยวโอจะเร่งเร็วเลยนะครับให้น้ำขิงเหยียบไวน์เสร็จเร็วๆเลยโอ๊ยล้มอีกแล้วโอ๊ยน้ำขิงทรงตัวดีๆหน่อย แล้วตอนนี้นะครับน้ำขิงก็ทำไวน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไวน์มาใส่ขวดนี่ปั๊มไวน์ใส่ขวด ไวน์ขายได้เท่าไหร่ ไวน์ขายได้55บาทนะครับแต่ว่าไวน์เนี่ยถ้ายิ่งเก็บนานก็จะยิ่งขายได้ราคาแพงนะเพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อน แล้วตอนนี้นะครับ ก็เหลืออีกแค่1นาทีเองโอเคน้ำขิงสามารถจิกของได้อีกแล้วนะครับไปน้ำขิง ก่อนที่เราจะลากันไปใน EP นี้เราจะต้องได้โคมไฟ2อัน โอ้ยแต่ว่าน้ำขิงง่วงมากเลยค่ะง่วงไม่ไหวแล้วจะหลับอยู่แล้วนะคะเนี่ย เอาหน่าน้ำขิงจิกไปอีกสักอันนึง จิกเลย โอเคตอนนี้น้ำขิงก็ได้โคมไฟกลับบ้านไป2อันไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดีกว่าอยากรู้ว่าโคมไฟจะขายได้กี่บาท อุ๊ยไปไปไปเร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร็วกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวโดนจับได้ และตอนนี้น้ำขิงก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าของที่น้ำขิงจิกมาจะขายได้เท่าไหร่ ของที่เราจิกมานะครับมันจะอยู่ในโหมดสร้างแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับช่องเก็บของของครัวเรือนนี่อันนี้คือโคมไฟที่น้ำขิงจิกมาได้นะครับก็คือมีอยู่2อัน นี่มีอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ ขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ยขายได้อันละ108 บาททุกคนโอ้ยดีจังเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าที่นอนมันราคาเท่าไหร่อ่ะน้ำขิงจะได้มีที่นอน ทุกคนเต็นท์มันแพงมากเลยอ่ะมัน420 บาทเลยน้ำขิงตังไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซื้อถุงนอนให้น้ำขิงนอนดีกว่านะครับถุงนอนมาราคาเท่าไหร่อ่ะทุกคน นี่นะครับทุกคนถุงนอนราคา140 บาทอุ๊ยเอาสีอะไรดีอ่ะ เอาสีให้มันน่ารักน่ารักหน่อยไหมอุ๊ยแต่ว่าสีน่ารักมันก็แพงขึ้นอ่ะ <laughs> เอาอันนี้แหละเนอะ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน มาน้ำขิงไปนอนใต้ต้นไม้แล้วกัน นี่ คืนนี้น้ำขิงจะต้องนอนตรงนี้นะครับโอ้ยชีวิตช่างอเนจอนาถ มานอน เราอยากนอนเตียงจังเลยแต่ว่าเงินเราในตอนนี้ซื้อได้แค่ถุงนอนน่ะ โอ้ยเรานอนถุงนอนก็ได้ โอ้ยทุกคน และตอนนี้นะครับน้ำขิงก็กำลังนอนอยู่ในถุงนอนที่ใช้เงินที่หาได้ใน EP แรกซื้อนะครับโอ้ยชีวิตน้ำขิงนี่ลำบากจังเลย เพื่อนๆต้องเป็นกำลังใจให้น้ำขิงด้วยนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ EP นี้โอ๊ตก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของโอ๊ตก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใน EP ต่อๆไปน้ำขิงจะลำบากขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย โอเคครับทุกคนแล้วอย่างที่โอ๊ตบอกไว้ในคลิปนะครับ โอ๊ตจะมาสอนวิธีการเข้าเล่น challenge เริ่มต้นด้วยเงิน0 บาทผ่านโหมด Scenario หรือว่าโหมดแผนการเล่นนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องอยู่ที่หน้าเมนูหลักก่อน จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเล่นแผนการ ไม่ใช่แผนการเล่นนะครับ เมื่อกี้โอ๊ตพูดสลับกัน จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ หาอันนี้ challenge หาเงินหาทองนะครับ นี่อันนี้แล้วเราก็กดเล่นเลย อันนี้คือโอ๊ตกดเล่นไว้แล้วนะครับ มันก็เลยจะขึ้นแบบนี้ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ ก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาให้เลือกนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวละครใหม่หรือว่าจะใช้ตัวละครที่มีแล้วในการเล่น challenge เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ การเลือกเล่น challenge เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ หวังว่าท้ายคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่น The Sims ได้นะ ขอให้สนุกกับการเล่น The Sims นะครับ
Kiss me baby, call me baby どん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 好きになってくの。 I cannot stop わかってるって聞いてんの。邪魔者は全部まとめてデリート。